เอาแต่ไข่แดงอย่างเดียวนะ บางคนเขาไม่ใส่นะคะเราจะใส่ก็ได้ถ้ามีเด็กเล็กก็ใส่ก็ดีนะคะ เนี่ยใส่ไปแผ่นนึงนะคะ ที่นี่ก็หรือว่าเราเป็นอาหารจานเดียว ใส่เกลือไปเลยนะคะ ต้มสปาเกตตี้ต้อง ก็เราทานคนเดียวเนาะก็ประมาณแค่นี้ก็พอ นี่ก็เยอะแล้วคนเดียว อันนี้คือ ผักชีฝรั่งนะคะ เราก็เด็ดเอาแต่ใบมันนะคะ
ใบมันนะคะ ซอยมันค่ะ
สปาเกตตี้เราก็ได้แล้วนะคะเราจะเทน้ำออกนะคะ นี่นะคะเราก็ได้สปาเกตตี้แล้วตอนนี้เราก็ จะไปทำน้ำค่ะ เกือบจะสุกใช่ไหมครูพี่นี้ก็จะใส่อันนี้อันที่จริงเขาไม่ใส่กันนะ
เนี่ย นะคะ นิดนึง โอเคให้มันหอม นะคะเนี่ยนะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
เส้นที่เราลวกน้ำก็ยังร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเย็นไปมันก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราก็ ให้เส้นมันโดน เข้ากันหน่อยนึงค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนี่เลยนะคะมีไข่อยู่ไข่แดงอย่างเดียวนะคะเราก็ใส่ราดไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ซอยใส่ซอยเอาไว้นะคะเนี่ย เป็นผักชีของประเทศนี้เขาของยุโรปอ่ะเขาก็จะใส่อย่างนี้กันนะคะ เราคงทานไม่หมดหรอกเนี่ยคนเดียวอ่ะ โอเคใส่ไปหน่อยนึง อีกนะเราก็ต้องใส่ให้มันดูสวยงามใช่ไหมเนาะ นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะอันนี้ก็ ส่งไปดูใกล้ๆเลยนะคะนี่คุณพีก็จะชิมนะคะ การทานสปาเกตตี้ส้อมถนัดขวาส้อมอยู่ขวาถนัดซ้ายส้อมอยู่ซ้ายนะคะช้อนอยู่ขวาถ้าคนถนัดธรรมดาแล้วเรา ไม่ต้องเกี่ยวเยอะนะคะเกี่ยวนิดเดียว เราก็หมุนค่ะ หมุนให้มันแบบอยู่ในช้อนใช่ไหมบางคนก็ใส่ช้อนแล้วก็ทาน บางคนก็ทานอย่างนี้เลย อร่อยมากๆไม่ได้ใส่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ เพราะเบคอนน่ะเขามีรสชาติอร่อยอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ใส่ แฮมไปหน่อยหนึ่งแฮมกับเบคอนเขามีรสอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้ว และชีสก็มีรสเค็มกลมกล่อมอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ ถ้าใส่แล้วมันจะเค็มไป นะคะเราก็ ดึงขึ้นมานิดเดียวพอถ้าเยอะแล้วมันก็จะม้วนมันก็จะใหญ่ เพราะผู้หญิงเราบางทีไปทานข้าวกับแฟนใช่ไหม คำใหญ่ก็ไม่กล้าอ้าปากเนาะ เนี่ยอย่างนี้เราใส่ในช้อนก็ได้อย่างนี้ อร่อยมากอิตาลีนะคะยุโรปก็อาหารจะคล้ายๆกันนะคะยุโรป ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม <laughs> ชมมาถึง ช่วงสุดท้ายนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์และกดแชร์ให้ครูพี่นีด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ้า